สุดว๊าว ไม้เด็ด BYD ก็คือ BYD Sealion ศูนย์ห้า นั่นเองครับ เป็น DM-i ที่น้ำมันบวกแบตเตอรี่สามารถวิ่งไกลถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยครับ เป็นยังไงล่ะครับ มันไม้เด็ดจริงไหม วิ่งไกลแบบโหดสุดๆ เจ้าตัว Sealion หก ของเราวิ่งได้แค่ เก้าร้อย กว่าโลเองนะครับ ในต่างประเทศก็วิ่งได้แค่พันโล อันนี้คือโหดสุดๆจริงๆ เจ้าตัว BYD Sealion ศูนย์ห้า DM-i คันนี้ถือว่าเป็น เอส ยู วี รุ่นน้องของเจ้าตัว Sealion หก ที่เพิ่งขายบ้านเรานั่นเองครับ และมีความสั้นกว่า Sealion หก เราอะ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องนั่นเองครับ หน้าตาล้ำหน้ามากๆเลยนะ แต่ผมชอบหน้าตาของ Sealion หก บ้านเรามากกว่านะ เพราะว่าสปอร์ตสุดๆ ตัว Sealion ศูนย์ห้า เนี่ยก็จะไปแบบทางเรียบหรูซะมากกว่านะเพื่อนๆ กระจังหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็มีลวดลายที่เป็นเส้นๆแบบนี้ ยาวลงมาเลยนะ แล้วก็มีการออกแบบที่ดูยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ โคมไฟหน้าดูไฮเทคสุดๆ มี Daytime Running Light อยู่ด้านล่าง เห็นเป็นตัว L กับด้านซ้อนกัน สี่ ตัวเลย แอบมองเป็นตัว F สอง ตัวได้อยู่นะครับ แล้วก็ลากยาวยาวทั้งโคมไฟเลยด้วย ได้ล้อร้อยห้าก้านแบบ two-tone มีที่ปิดเฉพาะของรถไฟฟ้า แต่เอ๊ะ คันนี้เป็นแบบ พี เอช อี วี นะทุกคน ด้านท้ายแกบคล้ายของ Atto สาม นะ แต่ก็ดูด้านข้างข้างอ่ะจะเล็กกว่า Atto สาม เป็น Full แอล อี ดี แบบจัดเต็มแน่นอนครับ ที่จับประตูเป็นแบบธรรมดาจะดูไม่หรูมากนะครับคันนี้ และถ้าสีขาวก็จะสวยแบบนี้เลยครับ ภายในเป็นสีดำแล้วก็เทาบวกกันเนาะ ดูดีใช้ได้ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะครับ แล้วก็มีจอเล็กจอกลางรูปแบบคล้ายกับ Seal เลยนะครับ ความบางจอเนี่ย และรูปแบบคอนโซลก็คล้าย Sealion หก เหมือนกันครับ หรือว่า Sealion หก นั่นเอง แล้วก็มี Wireless Charger หนึ่ง ช่อง มีเกียร์ที่แบบสวยงามเหมือนรุ่นพี่อย่าง Sealion หก แล้วก็เป็น ห้า ที่นั่งแบบพื้นเรียบ บอกได้เลยว่าสวยงามครับ สเปคไฮบริดนี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เก้าสิบเก้า แรงม้า แล้วก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ทำงานขนานกันสามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วนได้ เก้าสิบสาม กิโลครับ ไฟฟ้าล้วนอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สองจุดเก้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือ สามสิบสามจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองครับ ง่ายๆว่าเติมหนึ่งถังเนี่ย แล้วก็บวกแบตวิ่งเต็มเนี่ยคือวิ่งได้ไกล สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือว่ามากกว่า สองพัน กิโลเมตรแน่นอนครับ บอกเลยว่าเทคโนโลยี DM-i รุ่นล่าสุดนี่โหดมากๆเลยนะ ประหยัดสุดๆ อ่า แต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวเทคโนโลยี DM-i เขาเนี่ยจะล้ำกว่าตัว Sealion หก ที่เพิ่งขายบ้านเราเนาะ เพราะว่าที่เพิ่งขายบ้านเราจะเป็นเทคโนโลยีที่เก่ากว่า อันนี้คือล่าสุดของ DM-i เลยครับ แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เจ้าตัว BYD Sealion ศูนย์ห้า DM-i คันนี้จะเริ่มวางขายที่จีนปลายปีนี้ โดยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนเท่านั้นเองครับ ถ้าตีเป็นเงินไทย สี่จุดเจ็ดห้า แสน จนถึง เจ็ดจุดหนึ่งสาม แสนบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ โคตรถูกเลยนะครับ ตัวเริ่มต้นแบบไม่เกิน ห้าแสน เองอะ แต่นี่ราคาในจีนนะทุกคน และเพื่อนๆว่าถ้าคันนี้มาไทย ควรมาไทยในราคาไหนจะขายดีที่สุดครับ แต่บอกก่อนเลยว่าจะขายจีนปลายปีนี้มาไทยก็ต้องรอลุ้นว่าจะมาช่วงไหนดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ